แนวคิดสำคัญ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นภูมิภาคที่มีความหลากหลายทางด้านประชากร ภาษา ศาสนา แต่ก็มีรากฐานวัฒนธรรมหลักร่วมกันคือ วัฒนธรรมอินเดียและจีน ประเทศไทยเป็นประเทศที่ตั้งอยู่กึ่งกลางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดต่อกันหลายชาติ ในบางครั้ง ประเทศไทยอาจจะมีปัญหาความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน แต่ในภาพรวมแล้ว ประเทศไทยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้ไหม ประเทศไทยตั้งอยู่ใกล้กับประเทศใดบ้าง และประเทศไทยมีความคล้ายคลึงกันกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไรบ้าง เราไปศึกษาหาความรู้กันดีกว่า
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูอนุทินจะมาสอนเรื่อง เพื่อนบ้านของเรา พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ประเทศเพื่อนบ้าน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือ ดินแดนทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย ประกอบด้วยประเทศทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศ แยกเป็นสองกลุ่ม ประเทศที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรหรือแผ่นดินใหญ่ มีประเทศอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ หนึ่ง ประเทศเมียนมา สอง ประเทศไทย สาม ประเทศลาว สี่ ประเทศกัมพูชา ห้า ประเทศเวียดนาม และ หก ประเทศมาเลเซีย ประเทศที่เป็นเกาะหรือหมู่เกาะ มีอยู่ทั้งหมด ห้า ประเทศ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ประเทศอินโดนีเซีย สอง ประเทศสิงคโปร์ สาม ประเทศบรูไน สี่ ประเทศฟิลิปปินส์ และ ห้า ประเทศติมอร์เลสเต
ที่ตั้งของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่ง ประเทศเมียนมา ประเทศเมียนมาตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของไทย สอง ประเทศลาว ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ลาวเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ที่ไม่มีอาณาเขตติดต่อกับทะเล สาม ประเทศกัมพูชา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของไทย สี่ ประเทศมาเลเซีย ประกอบด้วยดินแดนสองส่วนคือ มาเลเซียตะวันตกและมาเลเซียตะวันออก ห้า ประเทศอินโดนีเซีย ตั้งอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรใกล้กับประเทศออสเตรเลีย
หก ประเทศฟิลิปปินส์ ตั้งอยู่ระหว่างทะเลจีนใต้และมหาสมุทรแปซิฟิก เจ็ด ประเทศเวียดนาม ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของลาวและกัมพูชา แปด ประเทศบรูไน ตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะบอร์เนียว เก้า ประเทศสิงคโปร์ ตั้งอยู่บนแหลมมลายู สิบ ติมอร์เลสเต ตั้งอยู่ระหว่างทวีปออสเตรเลียและหมู่เกาะอินโดนีเซีย และ สิบเอ็ด ประเทศไทย ตั้งอยู่ติดกับเมียนมา ลาว กัมพูชา และมาเลเซีย
เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้ไหม ความคล้ายคลึงกันในด้านต่างๆของประเทศเพื่อนบ้าน มีอะไรบ้าง ถ้าไม่รู้ ไปฟังคุณครูอนุทินอธิบายกันดีกว่า ความคล้ายคลึงกันในด้านต่างๆของประเทศเพื่อนบ้าน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความหลากหลายด้านเชื้อชาติ ภาษา และลักษณะการเมืองการปกครอง แต่ก็มีความคล้ายคลึงกันในหลายด้านนะคะนักเรียน เช่น มีรากฐานวัฒนธรรมจีนและอินโดนีเซียเหมือนกัน มีทรัพยากร ธรรมชาติคล้ายคลึงกันเช่น เป็นแหล่งปลูกข้าวของโลก มีป่าไม้ ยางพารา เครื่องเทศ และแร่ต่างๆ ศาสนาหลักในภูมิภาคคือ พระพุทธศาสนา ศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์ บางประเทศพูดภาษาคล้ายคลึงกันเช่น ภาษาไทยกับภาษาลาว บาฮาซา มาเลเซีย กับบาฮาซา อินโดนีเซีย บาฮาซา แปลว่า ภาษา
เด็กๆ คะ ต่อไปเป็นรูปแบบการปกครองของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีอยู่ทั้งหมดสี่ระบอบการปกครอง มีระบอบไหนบ้าง ไปดูกันเลยนะคะ ระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ก็จะมีประเทศไทย กัมพูชา มาเลเซีย ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็จะมีประเทศบรูไน ระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระประธานาธิบดีเป็นประมุข ก็จะมีอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เมียนมา และติมอร์เลสเต และระบอบสังคมนิยมก็จะมีเวียดนามและลาวค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านของไทย ประเทศไทยมีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศ ได้แก่ ประเทศเมียนมา ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา และประเทศมาเลเซีย เด็กๆ คะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันเลยนะคะ ว่าประเทศไทยติดกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไรบ้าง ประเทศเพื่อนบ้านของไทย ประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทย นักเรียนรู้ไหมคะว่ามีประเทศอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยว่ามีประเทศอะไรบ้างที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทย หนึ่ง ประเทศเมียนมา โดยพรมแดนติดกับประเทศเมียนมาทางทิศเหนือและทิศตะวันตก สอง ประเทศลาว โดยพรมแดนติดกับประเทศลาวทางทิศเหนือและทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สาม ประเทศกัมพูชา โดยพรมแดนติดกับประเทศกัมพูชาทางทิศตะวันออกและทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และ สี่ มาเลเซีย โดยพรมแดนติดกับประเทศมาเลเซียทางทิศใต้ เด็กๆ คะ ต่อไปคุณครูมีวิดีโอการ์ตูน มาให้นักเรียนได้ดู เพื่อเป็นการเพิ่มเติมความรู้และสรุปความรู้ นักเรียนลองดูวิดีโอ และอย่าลืมทำกิจกรรมตามดูนะคะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับประเทศเพื่อนบ้านของเราในด้านสังคม เศรษฐกิจและการเมือง ส่วนจะเป็นยังไงนั้นตามไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
คุณพ่อทำอะไรอยู่ล่ะคะ
พ่อต่อจิ๊กซอว์ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่นะลูก เสร็จพอดีเลย
สวยจังเลยค่ะคุณพ่อ น่าสนใจนะคะ ว่าประเทศไทยเรามีเพื่อนบ้านที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันหลายประเทศ คุณพ่อช่วยแนะนำให้พิมพ์รู้จักประเทศเพื่อนบ้านของเราได้ไหมคะ และแต่ละประเทศเขามีรูปแบบการปกครอง เศรษฐกิจและสังคมเหมือนกันไหมคะ
ได้สิลูก ถ้าพิมพ์สนใจพิมพ์ดูจิ๊กซอว์แผนที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่แสดงลักษณะทางรัฐกิจนี่ดูสิ เริ่มจากประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งประเทศที่ตั้งอยู่บนภาคพื้นทวีปหรือบนพื้นแผ่นดิน ประกอบด้วย พม่า ลาว กัมพูชา มาเลเซีย และเวียดนาม ส่วนประเทศที่เป็นหมู่เกาะได้แก่ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ บรูไน ฟิลิปปินส์ และติมอร์เลสเตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมามีการปกครองระบบประธานาธิบดี พื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจของพม่านั้นขึ้นอยู่กับการเกษตรกรรม มีทั้งพืชหลักคือ ข้าวและถั่ว แร่ธาตุที่สำคัญ เช่น ตะกั่ว เงิน เป็นต้น และอัญมณี เช่น ทับทิม หยก เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีแหล่งพลังงาน ก๊าซธรรมชาติ และน้ำมันอีกด้วย การลงทุนส่วนใหญ่รัฐบาลเป็นผู้ผูกขาด และให้สัมปทานกับเอกชนในบางกิจการ ทางด้านศาสนานั้นประชาชนส่วนใหญ่ของพม่านับถือพระพุทธศาสนา และภาษาที่ใช้คือภาษาพม่าเป็นภาษาราชการและใช้ภาษาท้องถิ่นของชนกลุ่มน้อยในการติดต่อสื่อสาร ประเทศต่อมาที่พ่อจะเล่าให้ลูกฟังคือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประเทศนี้มีการปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ มีประธานประเทศเป็นประมุขและมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาล ด้านเศรษฐกิจสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวขึ้นกับการเกษตรกรรม มีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญคือข้าว ข้าวโพด ยาสูบ ฝ้าย ไม้สัก และด้วยเหตุที่ลาวไม่มีพรมแดนติดทะเล จึงต้องสร้างเส้นทางเชื่อมกับเพื่อนบ้านอย่างไทย อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่าเส้นทางที่ว่าอยู่ที่ไหน ถ้าอย่างนั้นเราไปหาคำตอบในช่วงนี้ชี้แนะกันเลยครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
เส้นทางเชื่อมระหว่างประเทศลาวกับประเทศไทยก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงขนาดใหญ่แห่งแรก โดยเชื่อมต่อเทศบาลเมืองหนองคายของประเทศไทยเข้ากับบ้านท่านาแล้งนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาว สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองเป็นสะพานที่เชื่อมต่อจังหวัดมุกดาหารของประเทศไทยเข้ากับแขวงสะหวันนะเขตในประเทศลาว และสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามเป็นสะพานที่เชื่อมต่อที่บ้านห้อมตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมของประเทศไทยเข้ากับเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนประเทศลาว
คุณพ่อคะ แล้วอย่างนี้คนที่อยู่ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เขานับถือพระพุทธศาสนาเหมือนเราหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วจ้าประชากรส่วนใหญ่ของประเทศลาวนับถือพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับคนไทยครับ และภาษาที่เขาใช้กันก็คือภาษาลาวเป็นภาษาราชการและใช้ภาษาท้องถิ่นของชนกลุ่มน้อยในการติดต่อสื่อสาร มาถึงประเทศที่สี่แล้วนะลูกนั่นก็คือราชอาณาจักรกัมพูชาประเทศนี้มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำฝ่ายบริหารและมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข พื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจของประเทศนี้ขึ้นอยู่กับผลผลิตทางการเกษตร พืชเศรษฐกิจที่สำคัญของกัมพูชาก็คือข้าวส่วนทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆนั้นได้แก่แร่เหล็กทองแดงอัญมณีและป่าไม้ นอกจากนี้ประชาชนส่วนใหญ่ในราชอาณาจักรกัมพูชายังนับถือพระพุทธศาสนา ภาษาที่ใช้ได้แก่ภาษาเขมรและภาษาฝรั่งเศส และประเทศเพื่อนบ้านที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศไทยประเทศสุดท้ายก็คือสหพันธรัฐมาเลเซีย ซึ่งมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยสุลต่านหรือผู้ปกครองรัฐจาก สิบสาม พืชเศรษฐกิจของสหพันธรัฐมาเลเซียคือ มะพร้าว น้ำมันปาล์ม ยางพารา ผลไม้ พริกไทย ไม้แปรรูป ส่วนทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญได้แก่ น้ำมันปิโตรเลียมและดีบุก
คุณพ่อคะ คนในประเทศมาเลเซีย เขานับถือศาสนาอิสลามกันใช่ไหมคะ
ลูกรู้ได้ยังไงจ๊ะ
พิมพ์เห็นว่าสามจังหวัดทางภาคใต้ของไทย ที่มีอาณาเขตติดต่อกับมาเลเซีย นับถือศาสนาอิสลาม จึงคิดว่าคนในประเทศมาเลเซียน่าจะนับถือศาสนาอิสลามค่ะ
ถูกต้องแล้วจ้า ประชาชนส่วนใหญ่ของสหพันธรัฐมาเลเซียนับถือศาสนาอิสลาม และใช้ภาษามาเลย์หรือบาฮาซาเป็นภาษาราชการ และใช้ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาทมิฬ และภาษาถิ่นในการติดต่อสื่อสาร เอาเลยครับน้องๆ ก่อนที่พ่อจะเล่าถึงประเทศเพื่อนบ้านที่ถึงแม้จะไม่ได้มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศไทย แต่ก็อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกัน พี่มีแผนที่มาให้ช่วยกันดูนะครับ ว่าประเทศที่อยู่ในแผนที่นี้คือประเทศใดบ้าง สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม พืชพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับเกษตรกรรม พืชหลักคือข้าว ปัจจุบันเวียดนามเป็นประเทศผู้ส่งข้าวรายใหญ่ของโลก นับเป็นคู่แข่งการค้าข้าวรายสำคัญของไทย เวียดนามมีทรัพยากรธรรมชาติมาก ทั้งน้ำมัน แร่ธาตุ และอัญมณี ทำให้ต่างชาติสนใจอยากจะเข้าไปลงทุนด้วย ลองคิดซิว่าคนในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเขานับถือศาสนาอะไรกัน
พระพุทธศาสนาค่ะคุณพ่อ
เก่งมากลูก ประชาชนส่วนใหญ่ของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนับถือพระพุทธศาสนานิกายมหายานแบบจีน และยังมีผู้นับถือศาสนาคริสต์จำนวนมากด้วย ส่วนภาษาที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารกันนั้น ชาวเวียดนามจะใช้ภาษาเวียดนามเป็นภาษาราชการ ชาวเวียดนามสามารถพูดภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสได้ นอกจากนี้ยังใช้ภาษาท้องถิ่นในการติดต่อสื่อสารอีกด้วยจ้า
แต่ตอนนี้พิมเริ่มง่วงแล้ว ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ พรุ่งนี้ต้องรีบตื่นไปเรียนแต่เช้าเลย
เอาเลยครับน้องๆ เพื่อเป็นการทบทวนเรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะครับ คราวนี้น้องๆก็รู้จักกับสภาพสังคมเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศเพื่อนบ้านกันไปแล้ว สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
เรียนจบไปแล้วต่อไปนักเรียนมาทำใบงานกันนะคะ ให้นักเรียนเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้อง นักเรียนอย่าลืมส่งงานให้ทันเวลาด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ